โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมนายอัมรินทร์ อารีดีนะครับผม ครับ
ครับผม วันนี้ในงานเทศกาลเอาภาพมาแสดงสองภาพคืออะไรเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผมสองภาพนี้จะพูดเกี่ยวกับ สภาวะในจิตใจอะครับที่ นิ่งเงียบ ครับสงบ ครับแล้วก็ จะมีความคิดและอารมณ์ที่ ผมเปรียบกับพวกดอกไม้ ปลาที่กำลังผลิบานครับเปรียบเทียบกับความคิดและอารมณ์ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่แบบเงียบๆละเอียดอ่อน ครับผม
อันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับ
เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบครับแคนวาส
เป็นขาวบนดำเนอะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดไม่ค่อยได้เจอขาวบนดำเท่าไหร่ ขาวคุณมีเฉด เยอะมากเลยอ่ะลองเล่าวิธีการเป็นสีน้ำมันด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมสีน้ำมัน
เวลาลงนี่ก็คือต้องลงเป็น layer
ครับผมใช่ครับก็จะมี ขั้นตอนที่ค่อยๆทับไปตามสีที่เราคิดไว้ในหัวนะครับ
ทำไมใช้สีขาว
ผม
ทำไมใช้ขาวบนดำปกติทำงานลักษณะนี้ตลอดไหม
เริ่มต้นด้วยสีที่น้อยอยู่แล้วครับผมตอนเรียนผมใช้สีที่ค่อนข้าง จะเป็นโทนคล้ายๆกันแต่จะเป็นโทนที่หม่นมากเป็นงานอารมณ์เหมือนกันจะเป็นอารมณ์ที่เศร้า
ก็คือใช้สีน้อยใช้สีก็อาจจะแค่เป็นเฉดมากกว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แต่ว่างานนี้มันออกมาเป็นขาว
อ๋อใช่
เทาดำ
ครับ
background ดำใช่ไหมครับขาวแล้วก็ขาวคุณ มีเฉดมีน้ำหนัก
ครับ
ลงโอ้โห
อืม
สีน้ำมันสีขาวลงอย่างนี้ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
อืม ครับผม
เอาตรงใบหน้าก่อนอันนี้ผสมสีใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
หรือว่าไล่ลงเป็น layer
อันนี้ผสมสีไหมครับไม่ประมาณไหนนะครับ
ผสมไหมตัวนี้ไล่
อ๋อใช่ครับผสมสีไหมครับ
ผสมสีแล้วก็ไล่ลงเป็น layer เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่
ส่วนตัวเส้นผมที่ก็ใช้สีขาวที่เป็นสีน้ำมันเลย
ถูกต้องครับผมจะลองเบสด้วยสีที่
ครับ
ไม่ขาวไม่ขาวที่เป็นแม่สีครับ
อ่า
มันแต่มันก็ยังดูขาวอยู่
อ่า
ครับผมก็จะมีความ ละเอียดของ น้ำหนักที่ในโทนเทาขาวเยอะมากๆครับผมที่จะต้องเรียงกันอย่างเช่น เส้นสีขาวถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วก็มีเทาที่เป็นโทนขาวมากๆค่อยๆเข้มทีละอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็
อืม โอ้โคตรสวยเลย แล้วดอกไม้ก็เลือกดอกไม้ที่เป็นสีกลีบสีขาวคือจริงๆดอกไม้มันเป็นสีได้แต่ว่าเราทำให้มันเป็นสีขาวใช่ไหมมีเหลืองเทาแซม
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกสีต่างๆก็พยายามทำให้ตอนแรกมันเป็นแค่ขาวดำใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันดูนิ่งเกินไปมันดูแบบว่า ดูเฉยๆมากเกินไป ครับ
อืม
เลยแทรก สีที่สามารถอยู่ร่วมกับโทนที่ผมต้องการได้
อืม
สองภาพนี้จะระยะห่างกันประมาณอันนี้ทำตอนต้นปีครับ
ครับผม
อันนี้ทำตอนปลายปีที่รู้สึกว่า เทคนิคมันต่างกันเพราะว่า ระยะเวลามันต่างกันค่อนข้างนานอยู่ครับเนี่ยอันนี้ก็จะ
อืม
เริ่มทำหลายรูปแหละ หมายถึงแบบว่าไปฝึกนะครับแต่ว่าทำนอกรอบหลายรอบจนรู้สึกว่าเริ่มลงตัว เลยเริ่มมาทำชิ้นนี้แล้ว
ครับผม
เทคนิคมันก็จะ
จะเปลี่ยนมากขึ้นมีเทคนิคมากขึ้น
ดู ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้นางแบบเป็นใครอ่ะ
นางแบบเป็นคนเดียวกันเลยครับ
คนเดียวกันชื่อเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเป็นรุ่นน้องคือเป็น
อ๋อ
ชื่อน้องฟางเขาก็เป็นศิลปินเหมือนกัน
อ๋อแล้วเขาเห็นตัวเองที่คุณวาด
ครับ
portrait เข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึก ว้าวอยู่อะครับ <laughs> ใช่
ว้าวนะผมเนี่ยว้าวเลยดอกไม้คุณสวยมาก
ครับผม
แล้วเป็นขาวที่ขาวบนดำที่ ไม่ค่อยเจออ่ะคือจริงๆเลือกสีได้นะแต่ว่าเลือกที่จะใช้สีน้อยแล้วก็ออกโทนขาวเป็นขาวบนดำสวยมากโอเคภาพนี้ทำทีหลังภาพนี้มีเทคนิคอะไรมากกว่าขึ้น
อืม ครับผมใช่ครับใช่อันนี้ฝั่งนี้จะเห็นว่าจะโดนแทรกสีแบบตรงๆเลยไม่ค่อยมีความซับซ้อนของด้านเทคนิคเข้าไป
ใช่ไหม สวย อืม อืม
อันนี้จะเป็นแบบ gassing ล้วน
ครับผม
ครับส่วนนี้จะ เริ่มแบบว่า คุมเทคนิคอยู่แล้ว <laughs> ครับ
อ๋อ
ครับผม
สวยครับคุมเทคนิคอยู่แล้วก็แล้วปกติศิลปินเป็นศิลปินเต็มเวลาไหม
ครับก็พยายาม
ทำงานอย่างนี้ตลอด
จะบอกว่าเต็มเวลาไหม ก็ไม่ได้ทำงานประจำแต่ทำฟรีแลนซ์แล้วก็
ครับผม
หาเวลามาทำอันนี้เรื่อยๆครับผม
อืมแล้วฟรีแลนซ์ที่ทำนี้เกี่ยวข้องกับงานศิลปะไหม
อ๋อใช่ล้วนๆเลยครับ
เออ
ก็จะมี รับหมดเลยครับเขียนกำแพงบ้างอะไรบ้างมีสอนด้วยมีใช่ใช่ครับ
อ๋อเขียนกำแพงด้วย เขียนกำแพงแล้วก็ว่าเมื่อวานผมก็เจอคนเขียนกำแพง
<laughs>
พี่หมีข้างล่าง
อ๋อครับผม
เขียนกำแพงด้วยวาดอะไรจบด้านไหนมาครับ
อันนี้จบpainting จิตรกรรมหอช่าง
อ๋อจิตรกรรมเพาะช่างนะเป็นงานที่สวยมากเห็นแล้วแบบ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอด
ขอบคุณมาก
แล้ววาดทำงานแนวนี้ตลอดเลยไหมถ้าเป็นงานศิลปะถ้าเป็นงาน
เอ่อ
painting ที่เราทำช่วงหลัง
ช่วงหลังๆก็จะมี อ่า มีที่ส่งอะไร Portrait Prize อะครับ
อ๋อ portrait ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็มี
แสดงว่าเป็นคนวาด portrait ด้วย
อ๋อใช่ครับชอบวาด
สวย
Portrait มากกว่า
วาด portrait ด้วยแล้วเป็น
ใช่ใช่ครับ
portrait ที่สวยมากๆนะผมว่า
อืม
โอ้น้ำหนักแบบสุดยอดเลยสองภาพนี้สวยจริงๆสวยจริงๆ
อืมครับ
ต้องมาดูใกล้ๆต้องมาดูเอง ผมว่านางแบบนี้เขาก็คงดีใจนะว้าว
ครับ
ว้าวอ่ะขนตาขาว ไม่คือไม่ได้งอกนะ
นะครับ
แต่ว่าเป็นแบบมิติแบบมีปลาด้วยชอบปลา
อ๋อใช่ครับ
มีปลาทอง
อืม
ใช่ไหมครับมีอะไรพวกนี้สวยสวยสวยมีชื่อภาพไหมสองภาพนี้เป็น
ครับผม
Portrait of
อันนี้ก็ ตาม <laughs> ตามแคปชั่นได้เลยครับมันจะมี Fade Perception กับSatisfaction ครับผม
ได้ครับปกติเนี่ย
ครับ
เราทำงานประจำแต่ว่างานไม่เกี่ยวข้องศิลปะแต่ว่าเราก็ยังใช้เวลาว่างมาสร้างสรรค์
อืม
สิ่งที่เราอยากทำก็คือในโดยอาชีพเนี่ยเราต้องทำตามโจทย์
อืม ครับผมใช่
ใช่ไหมทำแต่เรามาทำงานอย่างนี้เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่า
อืมก็รู้สึกได้ ได้ปลดปล่อยมากขึ้นนะครับหมายถึงแบบว่าก็มีความคิดในหัวค่อนข้างเยอะตอนเราทำก็จะมีความสะสมของความเครียดใช่ไหมครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองแบบวาดรูปเล่นในกระดาษก็ได้นะครับแบบว่า
อืม
เวลาเราทำอะไรเครียดๆมาก็ลอง แค่วาดวงกลมไปเรื่อยๆก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วครับ
ก็คือระบายออกไปใน
ใช่ใช่ครับใช่
เส้นสายตรงนั้น
ใช่
ใช่แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าพอทำงานเครียดก็มาสร้างอะไรที่มันเป็นความสุข งานที่สวยๆงามๆนะโดยเฉพาะ portrait ที่มันสวย
ครับผม
สวยมากๆเลย
อ๋อ
สุดยอดนะผมว่าสองรูปนี้สุดยอดเลยเชิญชวนคนมาชมของจริงนิดนึง
อ๋อได้ครับในรูปภาพก็ มีความ อาจจะมอง detail บางอย่างที่รู้สึกว่า สวยแต่ในงานจริงแล้ว
อืม
มันจะมี detail ที่เราต้องเห็นด้วยตาครับถึงจะรู้สึกว่า
อืม
ประทับใจ
ครับผม
ครับผมก็เชิญชวนมากันได้นะครับผม
ที่เอ็มกาแลเรีย
ครับ ที่ M Gallery ที่ River City
ชั้น 3
ครับ Bangkok ชั้น3นะครับ
โอเคครับของานสวยมากขอให้งานขายได้ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ